กำกับดูแลวัด ซึ่งมีมากมากเลยนะคะ เพราะว่าจำได้ว่าตอนทำข้อมูลปี หกสอง เนี่ย วัดมีแค่ สี่หมื่นเอ็ดพัน เอง แต่ว่าตอนเนี้ยข้อมูลเนี่ยวัดอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พัน แล้ว คือภายในระยะเวลาแค่ สามสี่ ปีอย่างเงี้ยค่ะ วัดขึ้นมา สามพัน แห่ง มันโตเร็วกว่า จี ดี พี บ้านเราอีกนะคะ โตเร็วกว่า จี ดี พี
มันมันมีเบื้อง
โตเร็วกว่าเศรษฐกิจบ้านเรา
มัน มันมีเบื้องหลังอะไรไหมครับ ทำไมวัดถึงโตเร็วกว่า GDP เรา
เอิ่ม อันนี้ก็บอกไม่ได้นะคะ อาจจะอันนี้จากการคาดเดานะคะว่า
อืม
หรือเพราะคนไทยสิ้นหวัง ก็เลยมีวัดขึ้นมาเพื่อที่ให้ทุกคนมาหัน หันมาพึ่ง เป็นที่พึ่งทางใจหรือเปล่า อย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าการก่อตั้งวัดมันง่ายเกินไปหรือเปล่า สำนักพุทธไม่ได้มีการ เอ่อ เข้ามาดูใคร ก็คือ ใครจะมาขอตั้งวัดก็ตั้งได้เลยไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มัน มันควรจะต้องมีกฎเกณฑ์ หรือการกำกับดูแลที่เข้มงวดขึ้นมากกว่าเดิมไหม อย่างเงี้ยค่ะ